ครับก็สวัสดี FC รอบบ่ายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็มา ติดตามแนวทางอยู่ หนองคายเด้อครับเด้อให้ FC ทุกผู้ทุกคนเลย รับชมไปนำกันครับ อันนี้แปลกนะครับ ต้นคูนใบสีทองแห่งที่สองนะครับ งวดที่แล้วเพิ่นได้เลข เข้า เทิงบนเทิงล่างครับแต่ว่างวดนี้เฮามาติดตามต่อกันอีกครับ ว่าสิเป็นเลขตัวใดเฮาก็จังค่อยมา รับชมไปนำกันเด้อครับเด้อ ครับไปเบิ่งนำกันครับ ครับ ผู้ พ่อเพิ่นทำงานอยู่นี่แล้วครับเพิ่นกำลังสิไปจุดธูปขอบเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น สิขอโชคขอลาภให้ FC ได้ไปเป็นแนวทาง รอติดตามไปนำกันเด้อครับเด้อ นี่เพิ่นกำลังบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทานเจ้าที่เจ้าทางอยู่ ขอบเจ้าที่ก่อน ก็จังค่อยเพิ่นจังค่อยสิไปขอ แต่งขันห้า ไปขอครับ ครับก็รอชมไปนำกันครับ สาธุลูกหลานมาขอถ่ายทำมื้อนี้ก็ขอให้ลูกหลานมีโชค มีลาภให้ได้ตัวเลขเด็ดๆไปให้ FC ได้เบิ่งได้ ชมนำกันให้มีโชคมีหมานนำเด้อ ครับหลังจาก ขอจุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทานเพิ่นแล้วเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแล้วก็ เฮาก็ยังค่อยติดตามไป เบิ่งเพิ่นนำเฮ็ดนำกันครับเพิ่นขอ เลข ต้นคูนใบสีทองสถานที่ที่สองนะครับเด้อ ต้นคูนใบสีทองสถานที่แห่งที่สอง แปลก แปลกคักครับบ่เคยเห็น ผมมาเมืองหนองคายนี่ผมก็เห็นนี่ล่ะรอบที่สองนี่ต้นที่สองครับบ่แม่นต้น คลิปแตะก่อนนั่นก็คนละที่คนละสถานที่เด้อครับ
ให้ข้อยเว้าเลยว่ะ
ครับ เบิ่งไกลๆครับ FC แปลกครับ มีกิ่งเดียวครับออกมาใบสีทอง ต้นอื่นงาอื่นก็เป็นใบสีเขียวครับ แต่ว่าออกกิ่งเดียวนี่ก็คือ เป็นใบสีทองนะครับ FC แล้วข้างล่างครับลงมาข้างล่างนี่มีจอมปลวก มีจอมปลวกด้วยครับเด้อ จอมปลวกน้อย เพิ่นสิ พอเพิ่นทำงานอยู่นี่เพิ่น สิทำพิธีขอจุดธูปครับ ขอจุดธูปนำเจ้า ที่เจ้าฐานอยู่สถานที่ณแห่งนี้ครับ ป้าตัวงาม ตะกล้วยด่างก็เห็นมาแล้วไม่เห็นต้นเจนคูนด่างเนาะ ต้นเจนคูนด่างไหมครับ ตั้งมีกิ่งเดียวงาเดียวออกมากครับ สวยงาม บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเลยครับ เกิดมาก็หัวก็เห็นนี่แหละครับ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจโรเกสกิริสิขรตเตจันตริเขวิมาเนทีเประเถจะคาเมตรุวนาคาเม เกหวัตุมิเขตเยภุมมาจยันตุ เทวาชนะธานะวิสเมยคาคันธพนาคาทิตติกาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธุโวเม สุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมภทันตา สาธุเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาที่อบตแห่งนี้นะผู้ข้าขอให้สงกรานต์สุขขนมมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ ขอแนวทาง ของงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ขอจากภูมิเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีนี่นะ ขอเสียงทายเลขถูก ขอผู้ข้าสมความมุ่งมั่นปรารถนาสาธุ จุดอันนี้รถแม่นบ่
ครับ จุดไว้แล้วเราก็จั่งค่อยไปนั่งอยู่พู้นเนาะ
แม่น
ครับเข้ามาเบิ่ง ธูปนำกันเด้อครับ โอ้ย ตัวเก่า
บ่เก่าเด้
ตัวใหม่อยู่เนาะ
เน้นดาว3773พุ่นแหละเนาะ0อยู่หลักร้อย073 037
เบิ่งเอาเด้อครับ FC จุดธูปเรียบร้อยแล้วเพิ่นให้แล้วบัดนี้รอบนี้037ครับ สาธุสาธุสาธุให้ FC สุขุสุคนสุขๆมันๆไปนำกันเด้อครับเด้อบัดนี้ มาขอเพิ่นกลางวันแสกๆครับ อันนี้ก็ เป็น จอมปลวก ขึ้นอยู่ใต้โคน ต้นเจียนคูนเด้อครับจอมปลวกสองจอมอยู่นี่ เบิ่งใกล้ๆครับ อาจจะมีตัวเลขอยู่จอมปลวกก็ได้เด้อ แปลกคัก บ่เคยเห็น แล้วก็งามคัก บ่ได้เอากิ่งไม้ทางอื่นมาเสียบใส่เด้อครับอันนี้ของแท้เลยครับนี่ออกจาก เพิ่นปลงออกมาจาก ต้นคูน โดยตรงเลยเด้อครับนี่ ใบ แก่นคูนใบด่างด่างงามพร้อมอาจสิมีตัวเลขพร้อมเด้อ FC อยู่นำใบแก่นคูนนี่
เราเก็บขันดอกไม้พร้อม เอาวางไว้ลุมพุ่นละเอาแต่จานออก ธูปก็สิเคลียร์ออกให้มันแตกหรือบ่ให้คนเห็นเลย
ครับ
นี่ก็บ่เป็นหยังบ่เอาออกเลย
ครับเดี๋ยวแอดมินจะไปสรุปเป็น
ฮู้แต่เฮาเอา
ตัวเลขให้เด้อครับเด้อ
ถ่ายรูปไว้แล้วฮู้แต่
เขียนใส่กระดาษให้เป็นตัวชัดเจนเลยครับ
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่นะ
ครับจะมาสรุปให้เด้อครับ FC บัดนี้ เลขธูปต้นคูนใบสีทอง อยู่แห่งเมืองหนองคายเนาะครับเนาะ คุณพ่อ เพิ่นพามาเอากลางเว้นกลางวันแสกๆเลยเด้อครับเด้อ แต่คันมาเอาแต่งวดว่างหันก็อาจสิโชคสิหมานก็ได้แต่ว่างวดนี้มันเป็นตัวเก่าครับ <laughs> ตัวเก่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้แล้วครับเด้อเพราะว่ามันมีตัวอื่นมาแจมอยู่ตัวใหม่มาแจม ก็คือ037เด้อครับ ให้ FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ แคปหน้าจอเอาไว้ นี่ครับงวดแรกของอันสถานที่แห่งนี้เด้อครับเด้อคันงวดแรกแต่เก่านี่ ปังๆเลยเด้อครับคันงวดแรกนี่ ผมเคยมาเอารอบหนึ่งแล้วแต่ว่าบ่แม่นหม้องเดียวกันครับเป็นคนละสถานที่ เที่ยวนั้นก็แตกทั้งบนทั้งล่างครับ เที่ยวนี้ก็ คิดว่าน่าจะแตกอีกแล้วครับเด้อ FC เอาแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอ ครับอันนี้คือ เป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นอยู่ที่ทำงานเพิ่นนะครับเป็นบ่อน้ำปู่พญานาคเด้อครับเด้อพุ่นงามครับ สวยงามขนาดครับ FC บ่ต้องบอกก็สิฮู้อยู่ดอกติเนาะอยู่เขตใดนี่เนาะผู้แอดมิน ก็หัวก็เห็นครับแอดมินก็หัวก็เคยมาเห็น FC บางท่านอาจจะเคยเห็นอาจจะรู้ความว่าอยู่สถานที่นี้อยู่หม่องใด ครับสวยงามครับ ครับกะ ขอบุญญาบารมีองค์ปู่พญานาค ลูกหลานได้มาทำคลิปอยู่สถานที่แห่งนี้ก็ให้ FC ทุกผู้ทุกคนสุขๆมันๆไปกับตัวเลขนำกันนะครับเด้อของรอบวันที่1 มิถุนายน 2566ครับ ก็คลิปนี้ก็ แอดมินก็ขอไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ โอ้ยงามงาม สวยงามขนาดครับ เป็นตาศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่สถานที่แห่งนี้ ครับคลิปนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับเด้อ FC น้ำ โศกๆมันๆไปนำกัน สำหรับตัวเลขมื้อนี้ ก็เอาไปเป็นแนวทาง เสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเด้อ คลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ